Z T V.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอิร์ธมาอยู่ที่ BYD Museum ยังคงอยู่ที่เมืองเฉินเจิ้นประเทศจีนอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับอยู่อยู่ที่ตึก Headquarter เก่าของทาง BYD นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดกำเนิดของแบรนด์ BYD ที่เราเห็นกันณปัจจุบันนี้เลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกำแพงที่เขาโชว์นะครับประวัติทั้งหมดของ BYD นะครับจะเห็นเนี่ยด้านหน้าของตึกนี้นะครับตอนแรก BYD เนี่ยเป็นแบรนด์แบตเตอรี่นะครับจะเห็นว่า BYD Battery Company Limited หลังจากที่มีความสำเร็จนะครับเรื่องด้านการทำแบตเตอรี่นะครับให้คอน sumer ใช้นะครับเขาก็เปลี่ยนมาทำรถยนต์บ้างนะครับเนี่ยช่วงแรกๆรถยนต์ BYD ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นพอประวัติของเขานะครับ โชว์เนี่ย World First Steam Car นะมันดึงเข้าดึงออกได้ด้วยเนี่ยเท่มากเลยนะ World First Four Stroke Engine นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะอันแรก นี่นะครับก็จะเป็น BYD Bus ที่เป็นแบบรถไฟฟ้าทั้งคันเลยนะเนี่ยเขาเอามาให้โชว์ดูตัวแบตเนี่ยจะอยู่ด้านใต้นะครับของตรงนี้นะเนี่ย High Strength Steel นะครับสำหรับแชสซีแล้วก็จะเป็นแบตอยู่ด้านใต้ นี่นะครับก็จะเป็นตัว transformation ของ BYD นะครับซึ่งอันนี้เป็นรุ่นแรกของเขานะครับตัว In Place U-turn ก็จะเห็นว่าเนี่ยในตัวเบาห้านะเลี้ยวกับที่ที่ใช้วงเลี้ยวแคบนะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ e-platform ที่มี Compass U-turn นะครับก็เนี่ยจะเหมือนตัว Denza ดี ไนน์ จี ที นะครับที่เราไปขับกันมาแล้วนะเนี่ยมันจะวนรอบนะครับโดยใช้ล้อหลังเนี่ยหมุนคนละด้านนะครับแล้วก็ล้อหน้าหมุนตามทิศทางที่เราจะไปนะครับแล้วก็ผลักรถไปรอบอันจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับนี่คือ Tank Turn นะครับก็เราเห็นกันไปแล้วนะครับกับยังวัง ยู แปด นะวนอยู่กับที่ และนี่ก็จะเป็นตัว BYD ฮั่นนะครับที่เขาแยกชิ้นส่วนออกมานะครับเป็นระบบ ดี เอ็ม ไอ นะก็จะดูแต่ละชิ้นว่ามีอะไรบ้างนะครับกระจังหน้าเครื่องยนต์ล้อยางนะครับแล้วก็แยกชิ้นส่วนออกมาหมดเลย จากห้องที่เขาโชว์ตัวเทคโนโลยีแบตเตอรี่กับช่วงล่างนะครับเขาภูมิใจมากนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยนี่นะครับคืออย่างวัง ยู เก้า นะครับจะเป็นตัวแชสซีของรถเลย ซึ่งเนี่ยแชสซีของเขานะครับทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์แท้ๆทั้งคันแบบนี้เลย ตั้งแต่ด้านล่างเนี่ยขึ้นมาถึงหลังคาหมดนี่เลยนะครับจริงๆเนี่ยดูผ่านๆมันเหมือนแค่ wrap นะแต่มาดูด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้จริงๆเนี่ยจับไปแล้วรู้สึกเลยว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะขึ้นไปถึงหลังคานู่นเลยนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้นเลยแล้วก็เป็น rear subframe แยกนะประมาณนี้นะครับเขาภูมิใจมากนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในรถยนต์คันแรกๆในจีนเลยที่ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็น tub แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมาบอกนะครับว่า BYD ในอนาคตเนี่ยเขากะจะสร้างอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นตัว Skyrail เนี่ยซึ่งเขามีอยู่แล้วนะครับภายในตัวแคมปัสของเขาหรือว่านิคมเนี่ยเขาใช้ BYD Skyrail ตัวนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งเนี่ยมันจะเอามาลดนะครับเป็นตัว transportation system นะครับที่ใช้ในเมืองในจีนในอนาคตแน่นอนนะครับแล้วก็ในตัวแคมปัสใหม่ของ BYD เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยจะเป็นดีไซน์โดยทางเขาหมดเลยนะครับก็ดูสวยงามดีเหมือนกันนะครับ นี่เปิดขึ้นมานั่งด้านในเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมเดลโฉมเหมือนรถไฟของเขาจริงๆเลยนะครับนี่เป็นผังควบคุมนะของตัว BYD Skytrain นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆเป็นออโต้นะครับเขาภูมิใจมากนะครับโชว์ครบทุกอย่างเลย เนี่ยออกมาฝั่งนี้นะก็ประมาณนี้นะครับ BYD เนี่ยมองอนาคตไกลแล้วก็มองอนาคตที่สีเขียวแน่นอนเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าแบบนี้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ BYD Museum ที่นี่ครับเออต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับได้ดูทั้งบริษัทตั้งแต่เริ่มนะครับตั้งแต่เขาเริ่มทำแบตเตอรี่ Consumer Electronics นะครับมาถึงตอนนี้ที่สร้างรถยนต์มาก่อนนะครับเป็นเจเนอเรชันแรกๆก่อนที่เป็นแบบโมรถยนต์แบรนด์อื่นๆมารวมๆกันจนมาถึงปัจจุบันนี้ที่เขาผ่านมาได้นะครับมาทำรถยนต์เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสำหรับ BYD นะตอนนี้นะครับบอกเลยว่าแบรนด์เขาเนี่ย successful มากๆนะครับทั้งด้านภาค consumer electronic และภาคของรถยนต์นั่นเองวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ